กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Warau Ars Notoria ซึ่งก็ตามที่เห็นนะครับว่าเป็นเกมแนว RPG Auto จากญี่ปุ่นนั่นแหละครับ แต่ว่า artwork ของเกมนี้วาดสวยดีนะ ใช้ได้เลยดูดีมีสไตล์ครับ เอาละเริ่มกันเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นอีเวนต์นี้เป็น story แต่จะบอกว่าเข้าอันไหนก็ได้ครับ มันเปลี่ยนจากด้านบนได้อะมันจะสลับด้านบนได้นะครับ ก็อันนี้คือจะเป็นเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักด่านกันแล้วกันด่านนี้กันแล้วกันนะ เวลาจะลงนะครับ มันจะมีให้เลือก 2 แบบก็คืออีกอันนึงเนี่ยมันจะมีการชวนเพื่อนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเล่นอันนี้นะ เพราะว่ามันจะได้รับ friend point อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครไป ก็พยายามดูคนที่พลังเยอะๆนะครับ แล้วก็เขาติดตั้งการมาเยอะๆแบบเนี้ย น่าสนใจคนนี้เอาคนนี้แล้วกัน แล้วกดโอเค เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดตี้นะครับ ซึ่งเกมนี้มันมีคำสั่งโอมากาเสะคือเราไม่ต้องซีเรียสกับมันมาก กดตัวนี้ปั๊บกดตัวนี้จบเลย มันจะจัดที่ดีที่สุดให้ในขณะนั้น ยกเว้นเราอวยใครอะไรเงี้ยเราค่อยแก้โดยการคลิกทีละใบใบใบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งการ์ดก็ใช้ได้นะ เป็นไง <laughs> ได้มาจากไหนก็ไม่รู้ใช้ได้เหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็ก่อนเริ่มมันมีกินอาหารด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้เราจะโดนธาตุแสงเบาลง 5%นะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุลมเบาลง 5%แล้วเราได้ EXP ด้วยนะครับ ดูสีเอาก็ได้นะ เนี่ยธาตุแสงธาตุลม แล้วก็อันนี้คือจะเป็นธาตุน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้เพิ่มพลังป้องกัน EXP 5% อะไรงี้ อันนี้เป็นตัวอย่างการทานอาหารนะครับ งั้นก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับสำหรับการต่อสู้ก็เกริ่นไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าเป็น RPG นะครับสำหรับการจะ auto นะครับก็กดตรงกลางจอได้เลยเห็นป่ะมันมีคำว่า auto อยู่นะครับทีนี้เรื่องของการกดใช้ skill อะครับเราต้องกดเองนะในช่วงแรก เพราะว่า bot ของเกมเนี้ยมันตั้งค่าไว้เบื้องต้นว่าถ้ายังไม่เจอบอสอะมันจะไม่ใช้การ์ด skill เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากใช้ขึ้นมาก็ต้องกดเองอยู่ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการปรับ option setting ได้ แต่แนะนำว่าปล่อยไว้อย่างนี้แหละดีแล้ว เพราะว่าเกมนี้เวลาสู้มันสู้เป็น wave wave ไงครับ แล้วก็การ์ด skill อ่ะมัน cooldown นานมาก เพราะฉะนั้นก็ทำตามที่ bot มันต้องการดีแล้วนะครับ ให้มันมาใช้การ์ด skill ตอนสู้กับบอสดีแล้วครับ
攻撃がその精霊と存在を。
เมื่อชนะเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืม add เพื่อนด้วยนะ ถ้าเกิดชอบคนนี้ก็ add นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้อง add แค่นั้นเอง และสังเกตเห็นไหมครับ friend point เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกพยายามลงแบบพาเพื่อนไปด้วยครับ จะได้แต้ม friend point ครับ แล้วก็ภารกิจบางภารกิจเนี่ยมันก็จะแบบเป็นเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนัก ใครอยากจะ skip ก็ด้านขวาล่างเลยนะครับ skip ได้เลย แล้วกดโอเค เมื่อจบด่านเมื่อกี้ครับที่ผมเล่นด่าน1-10ใช่ป่ะเขาจะพามาเปิดกายปองเว้ยอ่ะเปิดเลยกันละกันนะครับ ยังไม่ได้ไปเปิดมาก่อนหน้านี้ครับ อันนี้เขาบังคับให้เราเปิดฟรีๆ ดูไม่ออกครับว่าอันไหน rare ไม่ rare ครับ โอ้หนังสือมีการเปลี่ยนแสดงว่าอยู่ที่หนังสือสินะ ดูกันทีละใบเลยจัดมา3ดาวครับผม เอ้ยนี่สีทองสีทองน่าจะ4ดาว อุ้ย5ดาวเลยเหรอวะสีทอง <laughs> โอเคได้ดูที่หนังสือดูที่หนังสือ สีเงินนี่น่าจะ3ดาว โอ้4ดาวเหรออ๋อแสดงว่าเป็นทองแดงเงินทองสินะ อันเนี้ยทองแดงใช่ไหมก็อันนี้ก็คือน่าจะ3ดาวถูกต้องนะครับการ์ดก็อย่างที่เห็นนะดูดีดูดีใช้ได้ แต่ไม่เห็นมีปุ่ม skip นะอาจจะต้องคลิกรัวๆแทนครับมันไม่มีปุ่ม skip อะเนี่ยเห็นไหมคลิกปุ๊บมันจะตัดแอนิเมชันบางส่วนไปนะครับอย่างเช่นส่วนหนังสือเงี้ยกดไปเถอะเรามารอลุ้นตรงนี้ทีเดียวเฮ้ยการ์ดมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆนะการ์ดสวยมาก แต่ว่าซ้ำเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> ซ้ำเยอะมาก อุ้ย5ดาวมาอีกใบหนึ่ง กระโปรงสั้นไปนิดนึงนะ เห็นแล้วใจคอไม่ค่อยดี โอเคครับก็ตามที่เห็นนะอันนี้คือเปิดฟรีนะครับ5ดาวล่อมา2ใบใช้ได้เลยใช้ได้ ส่วนโหมดของการต่อสู้อื่นๆนะครับก็คือคลิกด้านบนก็ได้นะมันก็จะเปลี่ยนอันนี้คือเป็น normal เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมี hard มีอะไรด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมคลิกเปลี่ยนดูได้นะอย่างเช่นนี้เป็นดูเนื้อเรื่องเนี่ยเป็น chapter ไปอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีเวนต์ ตามแบบช่วงกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ dungeon ประจำวันไว้ลงหาทรัพยากรเห็นไหมอีกอันนึงอันนี้จะเป็นบอสครับผมแต่ว่าผมยังลงไม่ได้ครับยังลงไม่ได้ก็ยังเล่นไม่ถึงครับแล้วก็มีอีเวนต์อะไรเงี้ยนะก็คือเป็นศูนย์รวมกิจกรรมก็จะอยู่โซนนี้ครับหรือจริงๆเราจะเข้าจากตรงนี้ก็ได้ใช่ป่ะเนี่ยกดตรงนี้ก็ได้นะมันก็จะวาร์ปเข้าไปที่อีเวนต์เลยนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเข้าได้จากทั้ง2ที่กดตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะฮะส่วนอีกอันนึงที่มันเป็นรูปคน4คนตรงนี้นะครับคือการจัดทีมนั่นเองนะครับตอนแรกผมนึกว่า co-op อ๋อไม่ใช่จัดทีมนะครับเฮ้ยไหนๆเมื่อกี้เราถูกบังคับเปิดแกปองมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ลองดูดิจัดตี้อัตโนมัติจะสังเกตเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ใส่การ์ดใหม่มาให้ผมนะยังคงเป็นการ์ดเดิมๆอยู่อะเนาะแค่มีการสลับตำแหน่งเล็กน้อยไม่เป็นไรช่างมันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแกปองมาเพิ่มดีกว่าครับก็เดี๋ยวรับรางวัลกันก่อนครับมีตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวของ mission ครับภารกิจก็รับให้เรียบร้อยกดด้านล่างได้เลยครับ ให้กดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะอันนี้เป็นรายการที่รับมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมนึกว่ากดตัวนี้แล้วมันจะรับให้ทั้งหมดไม่นะก็ต้องมานั่งคลิกทีละแถวแถวแถว อาหารเพียบเลยเนี่ยอันต่อไปมันจะอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นกล่องของขวัญนั่นแหละพอดีผมรับมาเรียบร้อยแล้วมีปุ่มรับทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับรับมาเรียบร้อยแล้วส่วนอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ครับอาชูรัมนะครับไม่รู้อ่านถูกป่ะนะอาชูรัมอาชูรัมนี่คือเหมือนเป็นสารานุกรมของเกมเนี่ยแล้วที่น่ารำคาญคือมันไม่มีปุ่มรับของรางวัลทั้งหมดเว้ย
何か調べ物か。この世界において普段私たちが食べているものもあるよ。
คือท่านผู้ชมต้องเข้าไปคลิกทีละอันอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นรายการอาหารได้มาใหม่ ไอ้คลิกตามจุดแดงๆได้เลยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกเนี่ยได้รับของรางวัลเห็นไหมแล้วทุกอย่างที่เราเพิ่งได้ครับเราต้องมากดแบบเนี้ยตลอดหรือมันอาจจะมีปุ่มรับทั้งหมดก็ได้นะแต่ผมไม่เห็นอะแล้วมันไม่ได้มีแค่อาหารนะมันมีเพียบเลยนะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อาหารใช่ไหม
何か調べ物か。タイ料理には面白い妹の世界を感動させる
แล้วมันมีแบบการ์ดตัวละครไอ้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ต้องมานั่งคลิกรับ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 เนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลานะครับกดผิดกดผิดเอาใหม่ไหม
か。なるほどね。
นี่ เห็นไหมมันใช้เวลานะกว่าจะรับครบทั้งหมดเนี่ยบอกเลยยาวครับ ซึ่งผมก็ขี้เกียจรับครับเดี๋ยวเราไปเปิดกระป๋องเลยกันแล้วกันครับการเปิดก็อยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีหลายตู้หน่อยก็เลือกเอาแล้วกันนี่เป็นตู้ pick up มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะส่วนนี้ก็คือจะเป็นตู้แบบปกติอะแล้วก็มีเปิดฟรีวันละ1ครั้งด้วยนะครับก็มารับฟรีได้วันละครั้งนะ skip เลยแล้วกันครับ โอ้การ์ดใบนี้จะได้ซ้ำเยอะไปไหนเนี่ย ก็ตามนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดตู้นี้ต่อเลยดีไหมแต่ดูหน้าตู้ก่อน มันก็คล้ายๆตู้เมื่อกี้นะมันต่างกันแค่3คนแรกอะที่เหลือก็เริ่มเหมือนกันแล้วอะงั้นก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกันงั้นผมเปิดตู้นี้แหละเวลาเปิดคืออันนี้นะถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็นแคสเติมอะต้องเติมเงินถึงเปิดได้อันนี้เราเปิดไม่ได้ก็เปิดนี้แล้วกันเปิดได้ตั้งหลายรอบ5รอบใช่ไหมรอบละ50แคสครับผม ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้4ดาวได้หน้าตู้ด้วยป่ะเนี่ย3ดาวโอ้น่ารัก โอ้ยน่ารักทั้งคู่ คนนี้มาอีกแล้วสงสัยคนเมื่อกี้จะชอบผมมากๆ <laughs> มาเยอะมาก เอ๊ะตู้นี้มันยังไงเนี่ยทำไมมีแต่3ดาววะ มีแต่3ดาวจริงๆครับผม4ดาวมาแล้วต้องให้บน5ดาวมาดิ แหม นี่มาเลยบนปุ๊บมาปั๊บ5ดาวมันจะซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> ซ้ำทำไมเนี่ย โอเคครับ <laughs> และได้อันนี้มาด้วยนะเป็นกิจกรรมเดี๋ยวเอาไปแลกของต่อได้ เปิดสักอันนี้สัก2ตู้แล้วกันเดี๋ยวไปเปิด อีกตู้หนึ่งนะคลากันไป มาเลยอุ้ยมาถึงใบแรก5ดาวเลยว่ะอันนี้หน้าตู้เนาะแต่ไม่ใช่ตัวละครครับมันเป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไรซีซิลมั้งถ้าจำไม่ผิดในเกมนี้นะ เอาเรียกว่าเป็นการ์ดสนับสนุนกันแล้วกันการ์ดที่มันใช้ skill อะ ซ้ำซะเยอะเลย จริงๆอ๋อนี่หน้าตู้ละแต่ว่าอันนี้4ดาว เฮ้ยนี่กูกว่าจะได้ตัวละคร <laughs> โอ้โหตัวละครหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> เปิดมาตั้งนานเพิ่งได้ตัวละคร ที่เหลือเป็นการ์ดสนับสนุนหมด โอเค เรียบร้อยครับมาแนะนำตัวด้วยโอ้โหชื่ออะไรเนี่ยเอ็นคีรีดิออน
はあ、敬遠されてしまいましたか。
<laughs> โอ้โหชื่ออย่างยาวเลยลูกพี่
仕方ないから私の力を使うことは、ああ、そうそう。一応師範の一人ですから、わからないことがあったら聞いてくれても結構です。
โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดอีกตู้หนึ่งแล้วกันตู้นี้ตู้ story ไป อ้าวคลิกไม่โดนอีกนะต้องคลิกดีๆจัดไปครับอันนี้ได้อีก3ใบ3รอบ3รอบ30ใบเนาะ มันแถมอย่างละ1ใบด้วยนะครับก็คือรวมแล้ว33ใบเอ้า5ดาวมาใบแรกเลยเว้ย4ดาว4ดาวมาอีก4ดาวรัวๆเลยเว้ยอ้าว คำถามคือตู้ pick up กับตู้ธรรมดามันต่างกันยังไงวะการ์ดออกมาก็เหมือนกัน <laughs> คล้ายกันคล้ายกัน โอเคครับผลประกอบการรอบนี้ก็ดูดีนะ ได้5ดาวด้วยนะครับ ได้2ใบด้วยนะเอ้ยแต่เปิดอันนี้มันไม่ได้กิจกรรมนี่หว่างั้นไปเปิดตู้ที่แล้วดีกว่าตู้นี้มันได้ไอตัวของกิจกรรมด้วยเนาะ ไป ลุยอันนี้ดีกว่ายังไงเปิดมามันก็คือกันอยู่แล้วนี่นะ ไอตัวเมื่อกี้เหมือนในซีโนอาริสเลยอะ ค่ายเดียวกันปะเนี่ยหมายถึงผู้ทีมพัฒนาเดียวกันเปล่าวะ แต่น่าจะไม่นะเพราะว่าดูโอ้โห คนนี้สมแล้วที่เป็น5ดาวถ้าเป็นตัวละครจะดีกว่านี้ เมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่ามันเป็นทีมคนที่เขาวาด artwork ให้ซีโนอาริสหรือเปล่าเนี่ยมีความรู้สึกคล้ายๆนะ คนเมื่อกี้ต้องชอบผมมากแน่ๆเลยว่ะมันเยอะเกินไปนะผมว่าได้เป็น10ใบเลยคนเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยครับผมเปิดหมดแล้วนะฮะนี่คือที่ใช้เพชรนะ สังเกตนะครับว่าได้5ดาวทุกรอบเลยป่ะน่าจะทุกรอบเลยนะที่ได้5ดาวอ้าวยังมีอีกเหรอเอาเปิดอีกดิตอนแรกนึกว่าหมดแล้ว <laughs> มีอีกจัดไป เกมนี้เปิดได้เยอะครับ ก็ดีนะไม่ต้องเติมเงิน มันน่าจะซ้ำๆกันหมดแล้วล่ะโอ้ย5ดาวใหม่ละอ๋ออันนี้สวยงาม คนนี้มาอีกอะ <laughs> โอเคครับผมได้5ดาวทุกรอบเลยนะเนี่ยดีเหมือนกัน โอเคใช้ได้นะครับและทีนี้นอกจากตู้ที่ใช้เงินเปิดแล้วใช่ไหม ก็จะมีตู้ friend point จำได้ใช่ไหมครับนั่นแหละก็อย่าลืมนะไปเวลาลง dungeon อ่ะ พาเพื่อนไปด้วยนะครับจะได้มาเปิดกระป๋องได้มันได้เป็นเศษของตัวละครไว้อัปเกรดตัวละครนั่นแหละมันจะมีอีกแท็บหนึ่งด้วยนะครับคือตรงนี้ครับเป็นตั๋วกับไอ้พวกแต้มต่างๆซึ่งแต้มนี่ผมจำไม่ได้ได้จากอะไรอ่ะได้จะเปิดกระป๋องเมื่อกี้ปะไม่รู้เหมือนกันอ่ะสะสมครบก็มาเปิดกันละกัน ส่วนอันนี้ก็ มันจะต้องมีตั๋วจากเนื้อเรื่องก่อนนะครับถึงมาเปิดได้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตั๋วมือใหม่นะครับเฮ้ยมีอยู่ใบหนึ่งด้วยเหรอเอาเปิดดิอ๋อเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ โอ้อันนี้มันตั๋วเลือกตัวละครเลยนี่ว่า นี่คือเป็นออกมาเป็นตัวละครแล้วนะไม่ใช่การสนับสนุนนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะต้องไปเติมเงินนะมั้งถึงจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกระป๋องครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเกรดตัวละครเลยตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่ได้มาใหม่กันแล้วกัน3ดาวนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นว่ามันมีปุ่มเยอะมากเลยครับมีเมนูต่างๆเพียบเลยงั้นเดี๋ยวเอาที่หน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรบ้างด้านขวาบนอันนี้คือเจอการเซตน้องคนนี้ให้ไปยืนอยู่หน้า home ไหม หน้าแรกสุดอะเมื่อเซตแล้วก็จะไปอยู่หน้า home อันนี้เป็นเหมือนกับชอบอะชื่นชอบแล้วก็อันนี้คือเป็นการทักทายพอดีผมทักไปเรียบร้อยแล้วคือเกมนี้มันมีการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครด้วยอะถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันเยอะมันก็จะมีความสามารถมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาทักทายด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นสมุด
私はエンキリドゥム。
สารานุกรมของน้องเขาครับว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างเสียงพากย์มีอะไรบ้างแล้วก็บางอันเนี่ยจะต้อง
アシュラムでの立場は師範。趣味はバンド活動と読書と散歩。
ความสัมพันธ์เนี่ยถึงระดับหนึ่งก่อนนะครับมันถึงจะปลดล็อกออกมาอะไรอย่างนี้
好きなものはダンスとお茶会。座右の銘は卑怯さは強さ。
แล้วก็ด้านขวาบนครับสารานุกรมจำได้ใช่ไหมเราจะไปกดรับที่หน้าสารานุกรมก็ได้นะหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ
以上です。あんまり長々説明するの。
แล้วก็ตรงนี้จะมีอีก4แท็บนะครับอันนี้คือแท็บแรกเป็นรายละเอียดของน้องเขา แท็บที่2ก็คือเป็นรายละเอียด skill นะครับ อันที่3นะครับอันนี้มีการอัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดหน่อยสิ ใช้อันนี้นะครับ กดเลย ส่วนอีกอันหนึงก็อัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือจะเป็นเหมือนกับความสามารถติดตัวแต่พอดียังอัพไม่ได้ครับเลเวลยังไม่ถึงต้อง40กว่านู่นเลยนะครับ ส่วนอัปเกรดอื่นๆจะอยู่ด้านล่างนะครับอันที่2อันนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดเวลนี่ไงกินแอปเปิลไป อันต่อไปครับอันนี้คือจะเป็นการเพิ่มต้องเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นการเพิ่มดาวอ่ะ เป็นการเลื่อนขั้นกันแล้วกันเลื่อนขั้นนะครับก็คือต้องใช้การ์ดเดียวกันอ่ะเปิดกระปองได้ตัวซ้ำมาก็นั่นแหละ เอามาอัปเกรดได้แต่ก็อย่างที่เห็นนะว่าเปิดกระปองหาตัวซ้ำโคตรยาก <laughs> ยากมากจริงๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่แหละคือการเพิ่มดาวไอ้พวกนี้ก็ได้มาจาก dungeon ประจำวันนั่นแหละเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็จะมีการอัปเกรด skill ด้วยนะครับซึ่งใช้วัตถุดิบเหมือนกันเลยนะอัปเกรด skill อัปเกรดแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็คือจะใช้ วัตถุดิบเหมือนกันเลย แต่บางอันเนี่ยมันต้องมีเลเวลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ส่วนการสนับสนุนนะครับที่เราเปิดได้เยอะๆ มันจะอยู่เมนูที่ 3 นะครับซีชิลนะครับ
やあ、魔法使い。
เนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะมาดูรายละเอียดได้นะครับ
何か
กดตัวนี้นะครับดูรายละเอียดการ์ดนะครับเนี่ยซ้ำใช่ไหมคลิกเข้าไปดูได้นะครับ
世界のかけらを見てみ
พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับตัวละครนั่นแหละ ด้านขวาคือมีแบบติดแบบชื่นชอบมีล็อกเผื่อเราแบบเผลอเอาไปขายหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้ป้องกันได้นะครับ มีสารานุกรมนะครับ แล้วก็ด้านล่างมี 2 แท็บ ซึ่งแท็บที่ 2 ยังกดไม่ได้ช่างมันนะครับ มาดูด้านล่างต่อ
よかろう。
ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับตัวละครแต่ว่าผมไม่เห็นว่ามันมี
素材をよこしたまえ。
up down นะ อันนี้มันเป็นการเลื่อนขั้นอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวละครไม่ได้มีแบบนี้ใช่ไหม มันเป็นการเลื่อนขั้นความแรงของ skill อะเรียกว่าการ up level skill ก็ได้นะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นส่วนของการเปิดการ์ดซ้ำแล้วมาใส่
いい。力を貸そう。
อันนี้ก็คือจะเป็นการปลด limiter แล้วก็จะมี item ที่เป็นวัตถุดิบด้วย ถ้าเกิดเราชอบใบนี้อะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ นี่ได้การ์ดซ้ำเยอะเอามาปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมครับ
美しいものができたよ。
แบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นการอัปเกรดของตัวการ์ดเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่านะครับ
大切にしたまえ。
แล้วดูน้องคนนี้ดิ
これが君の生きた証だ。
<laughs> อย่างเยอะ โอเค ระบบหลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวๆนี้นะครับ ปลีกย่อยที่เหลือก็จะมีบริเวณนี้เนาะ friend นะครับ ก็คือเป็นระบบเพื่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะ add เพื่อนเนี่ยเราต้องคลิกเข้าไปเมนูที่ 3 นะครับ บางทีก็คลิกไม่ติดนะ งงเหมือนกัน เนี่ย แล้วเราก็เอา ID นะครับ อันนี้คือ ID เรานะ ก็แลกกับเพื่อนอะให้เรียบร้อย แล้วใส่ ID เพื่อนตรงนี้ แล้วกดตัวนี้ แค่นั้นแหละ ก็จะเป็นการ add ไปหาเพื่อนนะครับ ถ้ากดไม่ติดก็ลองคลิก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 ดูกันละกันเนาะ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ เวลาที่เพื่อนเราเนี่ยเอาตัวละครเราไปสู้เนี่ยจะเป็นใครที่ออกไปสู้นะ แล้วก็สามารถกดตัวนี้เลือกได้ ก็ตอนนี้เรามี 4 คนก็แล้วแต่เลย เอาใครก็เอา ก็แค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนก็ไม่มีอะไรพิสดารแล้ว ถ้าเกิดว่ารับ add กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่เมนูแรกนะครับ ตรงนี้นะ แต่พอดีเราไม่มีเพื่อนเลยไง ส่วนอันต่อไปจะเป็นรูปน้องหัวขาวนะครับ นี่คือร้านค้านั่นแหละครับ เราคลิกเข้ามาดูได้ก็จะเห็นว่ามันมีของขายที่ใช้เงิน cash ด้วยนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างเนี่ยมันแบ่งไว้หลายหมวดเห็นปะส่วนอันนี้คือจะเป็นแบบเพิ่มพลังงานนะ เวลาพลังงานเราหมดอะไรเงี้ย เราอยากจะเล่นเลยก็ขี้เกียจรอก็อันนี้ แล้วก็บวกช่องเก็บการ์ดใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นการ์ดซีชิวอะที่เป็นการ์ดสนับสนุนนะ ไม่มีการเพิ่มช่องเก็บตัวละครนะ เพราะตัวละครได้โคตรยากเลย มันไม่ต้องเพิ่มก็ได้มั้ง <laughs> ต่อไป item นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกัน เพียบเลย Potion ก็มีนะครับ ของอัปเกรดตัวละคร ส่วนอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือน Start Dash Pack นะครับ ก็มันเติมเงินในราคาถูก อันนี้นะ ถ้าเกิดใครจะเติมก็อันนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตั๋วเลือกตัวละครจำได้ไหมครับ เฮ้ย ถูกเหมือนกันนะเนี่ย 490 เยนเองอะคือถูกมากเลยนะ เราได้เลือกการ์ดตัวละครแน่นอนใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ของกิจกรรมมาเพียบเลยเนี่ย ได้รับเงิน cash อีกต่างหาก ก็คุ้มดีนะ ส่วนตัวนี้ก็คือซื้อเงิน cash จริงๆนะครับ ไม่มีอะไร มันมีอีกอันนึงลืมพูดไปตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นร้านแลกของ ถ้าเกิดว่าเรามีของเนี่ยมาแลกได้ที่นี่นะครับไอ้จำไอ้นี่ได้ใช่ไหมเนี่ยเราเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับ รวมไปถึงการ craft ของเลยนะ อย่างเช่น เวลาเราจะอัปเกรดตัวละครอย่างเงี้ยเอ้ยเรามีแต่วัตถุดิบขั้นต่ำเราอยากจะอัพขึ้นมาขั้นสูงขึ้นก็มาทำได้ที่นี่ มันคือร้านแลกของเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีส่วนที่มันเป็นกิจกรรมด้วย ก็คือโซนนี้ เราไปร่วมกิจกรรมมาได้ไอ item อะไรมาเนี่ย เราก็มาแลกที่นี่ได้นะครับ
ウィズ様が必要とされるものに変えてみせます。
เอ้ยมีแลกไอ้นี่เลยนะ ก็ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจำไม่ได้ว่าหามาจากไหนเนี่ย มันก็ได้จากกิจกรรมนั่นแหละ แล้วก็ได้จากการแลกของด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีแค่นี้เนาะระบบของเกมนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเมนูต่างๆแหละก็จะแอบอยู่ด้านซ้ายบน ที่สำคัญสำคัญจริง ๆ มี 2 อันเท่านั้นครับ ก็คือตัวนี้การตั้งค่าของเกมนะครับ แต่กดไม่ติดแล้วอะ กว่าจะกดติดเข้ามาได้นะครับ ก็หน้านี้ที่สำคัญนะ มีแค่ด้านล่างครับ คือที่ผมบอกว่า เอ้ยทำไมตัวละครไม่ยอมใช้การ์ดใช้ skill อะไรเงี้ยที่ผมบ่นน่ะ แล้วก็เพิ่งไปเห็นว่ามันไปใช้ ตอนก่อนจะจบด่านใช่ไหมครับ เหตุผลเพราะว่า option เนี่ยแหละครับ มันเซตไว้แบบนี้เว้ย อันนี้คือจะเป็นตัวแบบสู้กับบอสอ่ะแล้วค่อยกด skill อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะให้บอทตลอดเวลาก็คือปรับแบบนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่าทำแบบที่เขาปรับมาให้มันดีอยู่แล้วนะ ส่วนอันนี้เสียงแล้วไม่มีอะไร แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรการแจ้งเตือนนะครับ ไม่มีการปรับกราฟิกนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรสูงอะ่ะ ส่วนอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเซฟ ID ไปเล่นเครื่องอื่นนั่นเอง วิธีการก็คือกดตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจะให้ทั้ง ID และ password มาเลย เอาล่ะสมมติว่าผมเนี่ยย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะใส่นะครับ ให้กดบริเวณด้านขวาล่างนะครับ เมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ่มสุดท้ายนะ อันนี้นะ ปุ่มสุดท้ายแล้วก็ใส่ ID กับ password แล้วกดปุ่มสีเหลืองไปได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการเซฟและโอนข้อมูลนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกมนี้ครับ ก็ส่วนตัวคิดว่ามันก็คือแนว RPG นั่นแหละ แต่ว่าการ์ดค่อนข้างสวยงาม ดูดีมีสไตล์ครับ ใครชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ